เก็บบรรยากาศค่ำคืนที่คอกไม้สักฟาร์มมาฝาก กลางคืนก็ยังกินครับฟาง มีฟางให้กินตลอด 24 ชั่วโมง สำคัญครับ ถ้ามีเวลาก็เดินผ่านโรยรำสักหน่อยนึงครับ โรยน้ำหมักแล้วก็โรยรำบางๆ แค่นั้นแหละครับ เด็กเขาจะกินฟางดีอย่างนี้เลย กินฟางทั้งคืนครับ ถ้าเรามีน้ำหมักช่วยระบบย่อยเขาจะดี ระบบย่อยดี เขาก็จะกินฟางเก่ง สมบูรณ์เองครับ สมบูรณ์เอง เก็บบรรยากาศค่ำคืนที่คอกไม้สักฟาร์มมาฝาก หลอดไฟกันยุงก็มีส่วนสำคัญครับ จะช่วยไล่ยุง ช่วยไล่ยุง ซึ่งยุงถ้าเกิดเขามองเห็นหลอดไฟสีส้มอย่างนี้ครับ เขาจะไม่ลงมา ตาพร่าตามัวครับ นี่แหละคือข้อดีของหลอดไฟกันยุง และอีกส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญประจำคอกที่จะต้องมีครับ แนะนำเพื่อนๆเลยก็คือคอกอนุบาล คอกพยาบาล คอกนี้ครับ เอาไว้สำหรับวัวที่จะคลอด อย่างสองแม่นี้ครับ ครบกำหนดคลอดแล้วครับ เลือดร้อยตัวหนึ่งครับ ลูกผสมตัวหนึ่ง ครบกำหนดคลอด รอกินน้องครับ สองแม่นี้ เราก็จะเอาเข้าห้องพยาบาลคอกนี้ครับ แบ่งเป็นคอกพิเศษและสำคัญครับ คอกนี้เขาจะมีซอง ซองสำหรับฉีดยา ซองสำหรับทำคลอดครับ แม้แต่เอาไว้สำหรับรีดนมให้เด็กๆ ครับ มีที่คีบคอ มีที่ล็อกกันด้านท้าย สำคัญครับ คอกพยาบาล ควรทำเอาไว้ครับ อย่างน้อยสัก 1 ถึง 2 คอก สำหรับฉีดวัคซีน ทำคลอดหลายๆอย่างครับ สร้างความปลอดภัยให้แก่เด็กๆในคอกในฟาร์ม